สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สาวกะเหรี่ยงแดงไปหาปลาแล้วก็ไปเก็บผักกูดมานะคะ นี่ค่ะปลา
<laughs>
ได้แค่นี้นะ <laughs> เดี๋ยวจะไปดูผักกูดข้างล่างอีกนะคะ ว่ามีไหมวันนี้ก็อากาศร้อนนิดนึงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูผักกูดกันต่อนะคะ ว่าจะมีเยอะไหม ตามมาเลยค่ะ อากาศร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูผักกูดกันก่อนเนาะว่าจะมีหรือเปล่า แต่วันนี้ก็คือ เราได้ปลามาอยู่แล้วนะคะ วันนี้หนึ่งเมนูนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่เราเจอผักกูดแล้วนะคะ มันคือตรงที่ใกล้ๆกับเถียงนานะคะ เดี๋ยวไปดูผักกูดก่อนค่ะโอ๊ยโอ๊ยได้มาแล้วนิดนึงนะคะ โอ๊ย เหลืออีกนิดนึงเนี่ยค่ะผักกูดค่ะทุกคนเก็บก่อนนะคะ แม่น้ำนี่ใสมากเลยนะเห็นปลาด้วยทุกคน ยอดสวยงามมากนะคะ น่าอยู่นะ นี่ก็ยอดสวยไหมคะ เยอะมากนะคะ วันนี้เราก็จะทำกับข้าวนี่เมนูปลาของเรานะคะ ได้ไหมได้ไหมเนี่ยค่ะแม่น้ำโอเคนะคะ วันนี้ก็น่าจะเป็นเมนูผักกูดใส่กับปลานี่แหละ ตอนนี้ก็ได้ผักกูดเยอะเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่มันอุดมสมบูรณ์แล้วก็มันก็ใกล้น้ำนะคะ มันก็เลยมีผักกูดให้เราเก็บมากินนะคะ พร้อมกับปลาของเรานะคะ จริงๆก็ปลาที่ก็ไม่ได้หาเองหรอกค่ะ ก็ช่วยๆกันนะคะ กับญาติผู้ใหญ่นะคะเขาก็ไปหามานะคะ แต่ว่าเราจะเป็นคนทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าสาวกะเหรี่ยงแดงก็ขึ้นชื่อว่าทำกับข้าวอร่อยนะคะ <laughs> ทำกับข้าวอร่อยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตำน้ำพริกสุดเด็ดอร่อยมากค่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็ได้เห็นในบรรยากาศของธรรมชาติจริง ๆนะคะ เพราะว่าบรรยากาศมันดีจริงๆค่ะทุกคนวันนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกับพีชนะคะ เดี๋ยววันนี้พีชจะไปทำกับข้าวก่อนนะคะสวัสดีนะคะทุก